สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ Ketnoi channel ด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เปิดดวงชะตา ชาวราศีมังกร ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มกราคม จนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เปิดดวงชะตา ดวงการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ เคล็ดลับการเสริมดวง ของชาวราศีมังกรค่ะ ซึ่งในเดือนนี้ ราศีมังกรยิ้มออกเลยนะคะ การเงินมีดวงดีถึงดีมาก มาจากความสามารถของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ เรามาเจาะลึกทางด้านการงานค่ะ การงานชาวราศีมังกรจะสำเร็จอย่างสูง เพราะว่าชาวราศีมังกรมีความเข้มแข็ง เก่งกาจ และต่อสู้สุดๆค่ะ บางคนเจองานยาก นายเข้มงวด มีคู่แข่ง เราอาจจะเหนื่อย แต่ว่าเป็นโอกาสพัฒนา หรือว่าก้าวหน้าขึ้นระดับหนึ่งค่ะ เป็นโอกาสแสดงศักยภาพ แต่ก็ระวัง เรื่องความขัดแย้ง แม้แต่คนใกล้ชิด หรือว่าขัดแย้งกับตัวเองค่ะ ดวงการเงิน การเงินชาวราศีมังกร อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมาก ซึ่งมาจากความสามารถของเราเอง ทำงานเก่ง ทำงานสำเร็จ การเงินดีก็จะตามมาค่ะ ดวงนี้ถือว่ามีเงินเหลือกินเหลือใช้ ฐานะมั่นคงขึ้น ช่วงนี้การหาเงินได้อู้ฟู่ ให้รีบขยันกอบโกย ใช้เงินเก่ง เปให้รางวัลตัวเอง แต่ก็ระวัง คนสนิท ตีเนียน หวังเงินเรานะคะ ดวงความรัก ชาวราศีมังกร คนโสด จะพบรักชะตาลิขิต พบรักชาวต่างชาติ คนที่มีฐานะดี รักพัฒนาขึ้นอีกขั้น การหมายมั่นแต่งงาน บางดวงควรสังเกตสิ่งบอกเหตุ อาจพบรักไม่จริงจัง ให้ระวังด้วยนะคะ คนมีคู่ มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยว ฮันนีมูนอีกครั้ง การกลับมาคืนดีกัน การได้แต่งงานใหม่ ความรักลึกซึ้งขึ้น แต่ก็ระวังเรื่องความเอาแต่ใจค่ะ ดวงสุขภาพ ชาวราศีมังกร การปวดเอว ขา ไหล่ โรคกระดูก โรคติดเชื้อ ระวังยาหรือว่าการรักษาที่ด้อยคุณภาพ ให้เราหาทางเลือกทางการแพทย์ที่ใหม่ๆด้วยนะคะ ข้อควรระวังชาวราศีมังกร ระวังเรื่องความใจร้อน ความเอาแต่ใจ และสิ่งสำคัญ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนมิตรไปเป็นศัตรู บางสิ่งหรือบางคน จากจรตามวัฏจักร เคล็ดลับการเสริมดวงของชาวราศีมังกร ให้ไหว้พระปาง ปาลีไร พระอสุรินทราหู พระโพธิสัตว์ ถือศีลปฏิบัติธรรม จะทำให้เราเจริญขึ้น ทำบุญแสงสว่าง ถวายน้ำผึ้ง น้ำดื่ม กระบอกน้ำ บริจาคให้กับสถานบำบัด ผู้ติดสิ่งเสพติด หรือว่าผู้หลงผิด นอกจากนี้ เราควรส่งเสริมการศึกษาให้กับผู้ด้อยโอกาสค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้นะคะ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับการเงินการงานเลยทีเดียวค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็มีข้อควรระวังที่เราต้องระวังด้วยนะคะ Ketnoi channel หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับชาวราศีมังกร หรือว่าผู้รับชมรับฟังนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และขออวยพร อวยชัย ให้กับผู้รับชมรับฟังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จ ทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ